ดีค่ะนะคะ เนาะวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจนะให้ ลุงกับป้านะ สู้ๆนะคะสู้ๆก็เป็นกำลังใจให้ทุกวันแล้วก็ทุกครั้งนะคะ เป็นกำลังใจให้ห่างๆแบบห่วงๆใช่ไหมคะ นี่กี่ยุเตะ ลุงพล
คุณครู
ป้าแตน
ป้าแต
สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะคะ
Love you
ครับ
จุ๊บจุ๊บอ่ะ <laughs> อายนะคะ ทำอะไรคะลูก ลองติดนะคะติดสติกเกอร์ตอนนี้รอเช็คนะคะรอเช็ค
เพราะว่า ได้ไปก็ส่งกำลังใจให้เด้อ
ถึงไม่ได้ไปแต่ใจเราเต็มร้อยตลอดนะเนาะ ส่งกำลังใจให้ลุงกับป้าตลอดนะคะ ช่วงนี้ก็ อาจจะ ไลฟ์บ้างไม่ได้ไลฟ์บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะช่วงนี้ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ยุ่งยุ่ง นี่นะจะแสบก็เล่น
ทำงานเก็บชั่วโมง
ทำงานนะทำโอช่วงนี้มีต้อง มีเดือนสองเดือนนี่แหละค่ะที่จะมีนะก็ต้นปีหน้าก็เริ่มนี่แหละ
เก็บหัวเสีย
นี่บอกโอ้ นี่นะ ทำงานเก็บเงินนะอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะอาจจะมีเซอร์ไพรส์
เห็นเอาให้ด้วย
เพราะว่าวันบวงสรวงองค์ปู่เป็นวันที่พวกเราเนาะ รอกันมานานมากนะคะที่จะได้ ชมองค์ปู่
กิกิ
ว่าไง
คน
ได้ค่ะลูกได้
ป๊าป๊าเป็นคน
จะ ได้เห็นความสง่างามขององค์ปู่แล้วนะคะเนาะ
あ、猫ちゃんそこにいるの。あ、プリンセスもいるじゃん。
ตื่นเต้นนะทุกวันนี้ยังตื่นเต้นเห็นคลิปพี่ๆอัปเดตนะเกี่ยวกับ
何これ、
องค์ปู่นะตื่นเต้นทุกครั้งนะเกี่ยวกับงานด้วยเนาะ
クマさん、ワンちゃん。
รีบทำงานเก็บเงินค่ะพี่ๆช่วงนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ
あ、みーちゃんの、
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะ
みーちゃんのお菓子、みーちゃんのお茶。
อย่าลืมนะคะสั่งซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์มนโอมนะคะไม่ว่าจะเป็นครีมนะเซรั่มนะคะ เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะซีบัตทอนพัท ซีบัตทอนพัทเบต้ากูแคนนะคะ
あ、カス。
TP Coffee TP Coco นะอย่าลืมนะคะ ฝาก สนับสนุนสินค้าลุงกับป้าก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้ากันเยอะๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะมิกกี้จังสวัสดีค่ะวะ มิยูกิจังบายบายวะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย